ได้ไหมได้ทุกเพลงใช่ไหมได้เราเชื่อมือแดนเซอร์ของเรานะคะวันนี้นะคะ ถ้าเพิ่มอันนี้เข้าไปก็คือเป็นของดี5แควแล้วนะคะลูกอันเนี้ยของหนูอีก1แควเลยพี่ให้1แควเลยนะคะเลิศมากนะคะ บทเพลงต่อไปนะคะ เพลงเดี๋ยวจะดูเพลงช้าเขาต้องเต้นได้นะคะเขาเรียกว่าแดนเซอร์มืออาชีพนะคะ ครบเซตละนะคะ บทเพลงต่อไปนะขออนุญาตร้องเพลงในรายงานอีกสักหนึ่งบท ไม่ใช่อีกสักหนึ่งนะคะอีกบทเพลงหนึ่งนะคะ ที่เห็นในรูปนะคะชุดเขียวผมทองนั่นนะคะก็คือเพลงนี้เลยนะคะที่ร้องไว้นะคะในรอบ semi-final นะคะชุดนั้นเลยค่ะ costume นั้นนะคะร้องเสร็จก็ตกรอบเลยนะคะ ร้องเสร็จแล้วก็ตกรอบเลยนะคะเพลงนี้ตอนนี้ไม่เป็นไรวันนี้ที่นี่ไม่มีตกรอบนะคะที่นี่มีแค่ตกเวทีกับตกน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะ บทเพลงนี้นะคะจากพี่โอมค็อกเทล featuring กับพี่ไมค์ภิรมย์พรนะคะมอบให้ด้วยสำหรับใครที่ กำลังเหนื่อยกำลังท้อเรื่องอะไรสักอย่างเลยค่ะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะบทเพลงนี้ มอบให้ด้วยค่ะ อาจเป็นเพราะยังไม่รู้อนาคตเป็นอย่างไร จะสวยงามเพียงใด หรือมืดมนแค่ไหน เราบอกแล้วว่าแดนเซอร์เราเต้นได้ อาจมีบางทีที่ลาลืมตาไม่เห็นจุดหมายฝันยังอีกไกล ให้รักนำทางใจ โชคชะตาผลักฉันให้ล้มลงแต่การเดินทางสอนฉันให้อดทน ใครบางคนกระซิบเบาผ่านลม อยากจะกลับไปซบอิงไหลใครสักคน หลีกไปจากชีวิตวกวนคนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อแค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไปต่อ โอ้ แม้ไกลเท่าไร โอ้ โชคชะตาผลักฉันให้ล้มลงแต่กาลเวลาสอนฉันให้อดทน ใครบางคนกระซิบเบาๆผ่านลมอยากจะกลับไปซบอิง ไหลใครสักคน หลีกไปจากชีวิตโลกวนคนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อ แค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไป ต่อโอ้ เดินมาไกลจนใจมันท้อแค่เพียงรู้ว่ามีใครรอ ฉันพร้อมไปต่อ แม้ไกล เท่าไร